ว่า
อุ้มอยู่มันชนวะ
ทำเลย
แล้วผมกลับ
เคสหนึ่งนี่หว่า
ขออนุญาตคนตัวนะครับ
ไม่ติด
จากอันนี้เซอร์โดนไปนะ
รถเชียร์
แอบไปแล้วกัน
พี่มีเอายากันเทเซอร์ไหม
ลุงผมมาแล้วผมมาแล้ว
เรียกอะไรครับเรียกอะไร
โอ้ยไอจีสัตว์ไปไกลตีน
4พี่ชายเหลือแค่8 นาทีเองพี่ ผมเสียดายแทนเลยอะ
มาทันแล้วพี่เขารับประทานไปแล้วอ่ะ
โอเคครับ
5,000 บาทนะครับ
โดนค่าอะไรครับ 5,000 บาท
อุ้มครับอุ้มศพ
ไปเว้ยแต้มต่อไปไปนั่ง R35 ด้วย
ขออนุญาตเจียวนะครับ60 นาที
R50 เดี๋ยวไปเป้าหมายต่อไป
เฮียรถพังไอ้สัตว์
เดินมา
นาย
รถพังทำอะไรไม่ได้ไอ้ที่มันไม่ขึ้นได้อ่ะไอ้สัตว์ไม่ได้เหินนานนะเนี่ยกลับจังหวะไม่ถูกอ่ะไอ้เหี้ย
ลุงผมเอง
เอา กะจังหวะไม่ทันกะจังหวะไม่ถูกครับว่ามันขึ้นยังไงลืมแล้วไม่ได้โดดนาน เอาสวยดิอย่างเงี้ยเสร็จกูดิ ไอ้ยกูเองน้องพี่เองแจ็คพี่ขอได้ปะพี่ขอได้ปะแจ็ค นะให้เลยแล้วกัน
ครับแล้วครับพี่
ไปพี่เอง สัตว์เอ้ย ฟังเพลงปะฟังเพลงปะ ไปฟัง
สวัสดีครับพี่ชาย
ไม่ได้เพื่อนกูได้ไปได้ปันดาโปดาโปโปโปแจ็คจ่ายตังค์กูด้วย ไอ้สัตว์ตายห่า ไปเร็ว จะไปแจ็คกี้เราได้มาออกเยนกับบาบาดาบอเบ
อยู่ใครลากเอ๋ไปแล้ว
ใครอะไร
ใครลากเอ๋ไป
พี่มาร์ท
ผมนี่ใครเนี่ย
ครับ
ผมตาเบครับ
ซาเวทครับ ลงออกไหมครับ
เจนี่ก็ไม่ได้นะป้าเนี่ยเฮ้ยบอลเหรอไม่ใช่หรอก ไอ้เหี้ยนี่จะแหกคุกไปไม่ได้ กูเกมไปเหี้ยเอ้ย
อุ้มอยู่
เสียราคาบัง
พี่ถ้าโดนบอกผมเลยนะพี่
ไกลนะพิงพี่ไกลมาก
รอช่วยพี่อยู่
นั่นแมวนั่นแมวผม
วันนี้เราเฮ้ย
เท่าไหร่ครับ
ไอ้นี่เราเฮ้ยใครได้ไป
3 คนเลยใช่ไหมครับลุง
ได้3 คนเลย
รวม
15,000ครับ
กิโลแจก
เท่าไหร่นะครับ
15,000ครับพี่
ร้านจ่ายที่เพื่อน
จ่ายดิ
เอาสับหน่อยครับ
กระเป๋าอะไรครับ
905
โอ้ยเฮียแม่งทำงานรอบเดียวได้15,000ไอ้สัตว์
905
ไอ้เฮียทำงานได้รอบเดียว15,000เลี้ยงหมูชั่วโมงนึงนะเนี่ย
เยอะไปหรือเปล่าครับ15,000นี่เยอะไปหรือเปล่า
12,000ก็ได้ครับพี่ 12,000
โอ้โหยังเป็นหมื่นอีกเหรอ
เลขอะไรเลขอะไร
847ครับ
ไอ้เฮียอย่างแพงอ่ะไอ้สัตว์
5,000นี่ก็อันนี้แล้วนะคู่ผมเข้าคุกกันเป็นว่าเล่นเลยนะ
มึงเหมามันดิไอ้เฮียเหมาจ่ายมันดิ
เหมาจ่ายอ่ะเหมาจ่ายอ่ะวันเนี้ยถึงตี 2อ่ะ ใช่ถึงตี 2
ใจเย็น ไปไหนครับ
ไปเผาครับ
15,000นี่ทำงานประมาณ40 นาทีเพิ่งได้15,000เลยเนี่ย
มันเป็นค่าเสี่ยงภัยครับ
แวะเรเบลครับแวะเรเบลหน่อยครับ แต่คุ้มจ่ายอยู่เขาไปส่งเราหลายที่เลยดูดิปกติมันแค่จอดหน้าคุกนะ
ครับจริงๆอันนี้ก็ถือว่าบริการ
ใช่อันนี้บริการแบบว่าจนจบภารกิจที่เราออกไปได้อ่ะ
บริการประทับใจจัดอ่ะ โอเค
จะรอดไปเนี่ย
รอดครับรอดครับ
8,000ได้ไหม
แต่งตัวลึกลับจัด
จริงๆครับ8,000ได้ไหม ตรงๆเลย
เอา11 เม็ดนะ
กดตังค์ไว้มึงกดตังค์ไว้มึง ถุงเดี๋ยวไปเอาที่บ้านนะครับถุง
ดูอยู่ไหนอะ
โดน5,000ครับ
ไป
โอ้ เลยเก็บหัวละ5,000เลย
ใช่ครับก็คือเป็นค่าเสี่ยงภัยหัวละ5,000
เออก็จริงนะ แล้วทำงานอย่างนี้ได้เงินเยอะไหม
ผมเพิ่งมาทำวันแรกครับลุง
แล้วรวยไหม
ยังไม่รู้เลยครับก็เพิ่งลอง
15,000เมื่อกี้น่ะรวย
เออไอสัตว์มึงจะรวยขนาดไหนเฮีย
เอาจริง
ยังครับยังครับ
เบิก
เฮ้ยเอซชัวร์ทรงนี้ใช่ไหมเอซ
เอาเงี้ยลุง
เผาอยู่นู่น ปาชิโร่ เดี๋ยวไปหาตัวหลุดกันเรา
นะครับลุง
มึงมีถุงศพปะ
เพิ่งห่อไปแล้วครับต้องไปเอาครับลุง
งั้นก็ไปเอาที่บ้าน ถ้าเราชนะรอบนี้เราก็ต้องไปวัดคะแนนอีกทีหนึ่งใช่ป่ะปะแล้วมันให้ตีกี่รอบปะ
ไม่ แน่ใจว่ามีอีกรอบหรือสองรอบหรือว่าจบเลยครับไม่แน่ใจครับ
โอ้ยเฮียเยอะจัดเลยนะ
ใช่ครับลุงเยอะมากครับ
พวกอื่นแม่งอุ้มกัน20-30 เคสอะเอซ30 24มั้งไอ้สัตว์แต่เอซแพ้ไปหนึ่งได้อยู่
แต่อันนี้เราก็เยอะอยู่นะวันเนี้ย
ใช่ใช่ใช่ได้อยู่ แก๊งอื่นเขาไม่อุ้มกันเหรอวะ
เมื่อกี้ผมตอนอุ้มผมเห็นซาเวตตีกับใครเลยไม่เห็นค่อยอุ้มแล้ว
เฮ้ยเฮีย
โอเคครับพี่ไม่ใช่ผม
ใช่รู้แล้วนะ
อ้าวโทษทีครับโทษทีโทษทีใครเนี่ย
ครับ
กล่องซ่อมเปล่าชิโร่กล่องซ่อมไปเขาดิ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับพี่
โอเค
ไอ้ลุงอยากหาตัวหลุดหรือว่าช่วยเพื่อน
หาตัวหลุดนี่ไงกูหาอยู่
มีใครอุ้มอยู่เจอย่าบอกได้นะครับใครอุ้มอยู่เจอย่าบอกได้
กูเริ่มรู้สึกอุ้มไม่ค่อยได้แล้วอะฝีมือตกสู้ใครไม่ได้แล้วตอนนี้ ไม่ได้ขับรถนาน ยอมละยอมแพ้
เดี๋ยวลุงดึงแบบเดียวเดี๋ยวกลับมาแล้วครับ
แล้วยอมแพ้ละสู้ไม่ได้
ไม่ไม่ครับไม่ไม่ไม่ ถ้าลุงท้อ เดี๋ยวผมจะปลุกไฟให้ลุงเองจะเป็นน้ำมันเลย
<laughs>
ไปลงจะหาใครอุ้มแล้วอุ้มทั้งวันเลยครับจนตี 2
ก็เหี้ยละ
ใครเจอย่าบอกได้นะครับเจอย่าละ